เออหาอะไรห้าหกตัวเลย
เบิ่งค่ะเด้อ โยนมาเบิ่งนะครับ
เออ เออ
ส่วนลายปลาเค็ง
เดี๋ยวคือหวานที่ว่ามึงเนี่ยตัวนี้ของเขา
มาแล้วมาตึกปลาน้องกันเนาะ ใส่ทางว่าโอ้ยังคือหมานแท้ละวะ เออตัวว่าตึกปลาน้ำนองกันเลี้ยงไว้ตัวก็มันแหละ นอดิน เนี่ยของเออนี่เนี่ย นี่เออดู นี่แล้วก็มานแท้ มานแท้เสียงูจำไหน จำแกงนี่ปั๊บมังยัง ปั๊บมังยังเออปั๊บมังชีพ
มีได้อีกแล้ว
อ่ะเราคือเก่งแท้นี่ปั๊บมังชีพแล้วเด้อ
ปั๊บปั๊บ
เออเออ เนาะเออพี่พี่เอ้ยได้ไหมเลย ตัวน้อยแท้น่ะพี่ เอาออกแล้วดูตัวน้อยน่ะปล่อยลง
เนี่ยชีบิดเลย
นี่ได้ได้นี่
ว้า นี่ได้เด้นี่ นั่นแหละมันเฝ้าดึงเพื่อ
เออแล้วว่าคิดตากันเลย
เออ ปล่อยมันกินก็ได้สิ เด้นั่นแหละตัวใหญ่นะฮะโอ้
หมาในเฮานี่เฮาหมานี่เฮา
อืมมันอยากชิมานั่นแหละของเนี้ยมันมาตึกคือเตอร์ได้เลย เออนี่ยังไม่ได้อยู่ลูกนี่ยังไม่ได้อยู่นี่ชู้ๆนี่ชู้ๆปั๊บปักชิบว้าย นึกว่าตัวใหญ่นี่นี่เว้ยน่ะ โอ้ยวีขึ้นมาโหทองช่างเนี่ย พี่น้องเอ้ย กอดได้ลูก ป้าดิเนาะ วิน วินเดี๋ยวบางทางนะ ใช่ใช่ใช่ อีตกกันแล้ว อีตกกันแล้วนี่ เสื้อผ้าแม่ไปแห้งบ่ได้บ่นี่เว้ยเจ้าบ่เก็บน่ะโด จังนั้นเราขึ้นมาแล้วเมื่อยแล้วก็น้ำบ่ได้เก็บ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น อันนั้น อาอินเพิ่นพากันขึ้นมาแล้ว เพิ่นสี่โมงปลาย พากันขึ้นมาแต่ไม่ตู้เราเอิ้น ขึ้นมา เอาร้านบ่แพ้เลยนะวะนี่ ปล่อยมาพี่ตัวนึง บอกคือเปียกคือเปื้อนเทบหน้าตานะลูกฮะ เพิ่นอยากมาเบิ่งเบาตู้ยากเพิ่น ตึกปลาป่ะนี่พี่น้องเอ้ยบ่มีกินข้าวแรงเด้ บ่มีแนวกินเหรอโอ้ยอันนี้ออกว่ะนะ อือไม่ติ เอาทักทายสบายดีป้าลุงอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ปลาบ่ โอ้ยได้บ่ได้แรงอยู่บ่
ไม่ได้ปลา ว้าว
เฮ้ย เฮ้ยดิน โอ้ยปลากระตัวใหญ่แท้นี่ วินเบิ่งนี่วินอะ เอ้ย
ไม่อยากจับปลาตัวใหญ่แท้ไอ้มากอ่ะ
ดินเดี๋ยวลงไปแล้วลูก เจ้าคือบอกแฮวมองมาอ้ายบอกคันสิเฮ็ดกินกับเจือ
มาลองเบิ่งสิ
ลองได้ไหน
ตกไง
เออเออพี่เรายังได้หลายได้ไงกว่า
โอ้ย
แม่ไปดึงน้ำมันจัวไปดิ
ได้หรอ
พอดีแล้วนี่คนงานอาอินเพิ่นมา ตัวน้อยแท้
อ่ะโคตรให้แน่
ดินดินดิน
แม่เขาได้ตัวใหญ่กว่าหมู่แล้วนี่
มีว่าปลาปากปลาเปื้อน่ะ
ดาว
มอเตอร์มอเตอร์ยังบ่ได้สักตัวเอ้ยได้แล้วมอเตอร์ได้แล้ว
โอ้ยเตอร์กับบักใหญ่นึงสรุปแล้วไอ้จัวได้ตัวน้อยกว่าหมู่
เขาได้หลายตัวเลยตัวน้อยเขา
ของเขาได้สองตัวเลย
เขาดิน
ปลาเค็งคอยปล่อยลงอันไหนนี่น่ะ <laughs> เนาะวินเนาะ
ไป อันนี้นิด
ไปน่ะคนงานอาอินเพิ่นขึ้นมาเลยค่ะ ยังมีแนวกินอยู่ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองถือว่ากันนี่พี่พี่พี่ถึกตาน้องนะพี่
เบิ่งเบิ่งมา
บ่ดึงจ้านะบ่ดึง
ตัวมาแต่ไหน
ตัวมาแต่ไหน
แน่แน่พูดจับมาพูดว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆก็แล้ว
จะปลดได้หำ เออเอาเฮ้ย อ่าเตอปลาอ้วนเพิ่น
โอ้โหตัวนี้วะ
เอ อเตอได้ตัวใหญ่
ให้มันดังตัวใหญ่ก็มู่เว้ย
เจ้าหลุดมึงแน่มัน
เออ
ตัวได้ตัวใหญ่กว่า
ระวังถึงตากันได้ไว้จับดี
ไปหาบอลมานกันต่อดีกว่า
ไปหาบอลมานของอันนี้เว้ยเงา
น้องวินตัวใหญ่วิน
วิน มันจะกินกันแล้วมั้งหน่อยสบายดีวิน
ตัวใหญ่ครับตัวไหน
ดินได้ใช่แล้ว
อันนี้ว่าใหญ่อ่ะโอ้ดิน
ดินเอิ้นปลาลูกมากินต้มปลาแล้วเนี่ย เฮ้ย วิน นั่งลงลูกนั่งลง ลองมองดูหาวินจับพวกเนื้อทอดมันกินยังคือไข่แท้นี่ ไข่ยักษ์นี่ ยักษ์อยากนอนนะนี่เห็นซึมๆแต่มาผูปลาลุงเลย มาน้อยๆนี่
ที่นะคะ
อ่ะหัวดิดิ เฮ้ย เฮ้ย ตาด้วยวันนี้หยอกอะไรกับหัวดูอีตานี่ โอ้ยแต่ปลาเค็งไง
เอาเลยเอาเอาเลย โอ้เดืองหุยอยู่ปะเก่ง
ปลาเค็งไงตัวนี้เนาะทุกคน โอ้ปลาเค็งท้องมากเลย ปลาเค็งไงใช่ระวังนะลูก พันโค ปลดแล้ว ปลดแล้วไอ้เต้ยยังปลดเป็นอยู่ นี่จะมาด้วย
เอายัง
พูดแม่พูดแม่หีเดือนนะ
เอามองแม่มันจังคู่กัน ครัวใหญ่คือเฮานี่เบ็ดชีมันบ่พอกินดอก ฮะกบตูน ต้องเอามองมากลางเอา
ของของเราขี่กระเดือนขี่กระเดือน
ขี่กระเดิน เฮ้ย
แต่ว่าขี่กระเดือนน่ะเอาไปให้นิ้วก่อนมึงได้ดูด
ปลาปากพูนให้เล็กหน่อย เก็บกันนะนิ้ว
แต่ว่าขี่กระเดือนนะ เอาน่ะ
พี่พี่มันมักอยู่วันป่าไหม
หีเดือนตัวเดียวบัวไปใช่นิ้วผมไป
อันนี้
หีเดือนจะพูดมาน้อยเดียวก็ได้
เอาเนาะมันบ่มี ไอ้จะไปขุดอีก อันนี้ ใช่ไหม
เห็นปะ ไปให้แม่อินอาบน้ำอาบในก่อน
ไม่ได้เอาใส่เกิดซับ
ไม่ใช่เกิดได้แม่อุ้มเรามา อยากนอนในดินอยากนอนมาวินป่ะเจ้าอยากนอนมาแม่ป้าอุ้มมาป้าอุ้มมามาลงมา โอ้ยบอกเลยหน่อยนี่อยากนอนนะป้าลุงเลยไอ้ อี อี เบิ่งสิ ต้วมบ่อ่ะบ่อ่ะบ่อ่ะบ่ อ่ะบ่น้ำเลย ต้วม ต้วม
เล่นผมว่าให้มันใช่มันอยู่
แสลงมีอยู่ลุมผมมันนั่นมาแล้วดิ ตัวน้อยๆนึงปลาเค็งนี่นะนี่นี่นี่
ไอ้เจ๊เจ๊สวัสดีครับ
โยมได้เลยฮะ
ไปไม่ได้เสียงดัง
นี่ ตัดอันนี้
สบายดีป้าลุงอีกรอบนึง
สบายดี ถ้าได้ปลาสี่ตัวได้ได้นี่
โอ้ปลาเค็งใหญ่แท้นะ
โอ๊ยโอ๊ย
นะเววีนะ สลินปลาเค็งใหญ่แท้นี่นะ
โอ๊ยอย่ามาปักมือเด้ ปักมือ
ค่อยๆเลยลูกอะ พ่ออีบอกให้แม่ตัวกินแมลงอะค่ะ
หัวจัก
เกี่ยวข้าวมาเมื่อยๆนะ
ของเฮาหาก็ได้สี่ตัวเฮา
อืม เก็บเด้อกันเก็บเงินเด้อ
นี่น้องอะไรเนี่ย
บอกแม่ตัวเด้อกันเก็บเงิน
แม่ แม่นี่น้องอะไรเนี่ยไม่ได้
<laughs> นิ้วยังบ่ไหลเลยดิเนี่ยไอเตอร์ได้ดิ
ได้ก็ได้ตัวน้อยฮะ ปัน
ตัวเอาอันนั้นน่ะปลาเข่งมันชุดใหญ่สำนันเลยเตอเอ้ย
เอาบ่
เอาบดพ่อบดแม่ไม่ได้ปลาเข่งสำนันนะ
มีมี
ยังสิว่าน้อยอยู่
ช่วยช่วย ชี้ยูชี้ชะ
เฮ้ยเขาได้ห้าหกตัวเลย
เบิ่งค่ะเตอ โยนมาเบิ่งนะครับ
เออ เออ
โว้
ส่วนลายปลาเข่ง
เดี๋ยวขึ้นหวานที่ว่ากูเนี่ยเนี่ยตัวนี้ของเขาตัวนี้
มาแล้วมาตึกปลาน้องกันเนาะ <laughs> แต่ทางว่าโอ้ยังคือมานแท้ละวะ
นี่
เออ
นี่
ตัวว่าตึกปลาน้ำนองกันเลี้ยงไว้ตัวก็มันแหละ นอดิน เนี่ยของเออนี่เนี่ย นี่เออดู นี่แล้วประมาณแท้
นี่ ข้างเต้าปนอะไร
มานแท้สะ
บ้านบุเป็นกูกลับเนี่ย
ของเออนี่ปลานั่นนี่ อาเตอร์วางเป็ดถึงมือนะ
เต้าปนอะไรกูก็ปุ๊บบุเป็น
มันเป็นยังดอกไม่เป็น
ปลามคือน้อยแต่ปอดแต่แปดแท้ปลานี่บอก
ปลานิ่นนะตะนมเจ้านี่เว้ย
บอกไว้เนาะ เอาละ
อ่า
วันนี้ปลาเก่งกัน
อยากได้ก็เอาที่ตัวมีจังกิน ไอ้สายอยากได้ตัวใหญ่อันบุกินเบ็ดที่ตัว มันชุดตัวใหญ่ท่านไม่ได้ปลาเค็งนะ
เอาแต่ปลาเค็งมาแล้ว
อืม
ตัว
เอาแต่ปลาเค็งมาแล้วนี่
เออปลาเค็ง
อืม
น้อยจัวกับปลาเค็ง
ก็ได้แน่จัว
เดี๋ยวให้จัวเอาให้ให้ดอก
เอาให้นี่ ย้อนแม่ต้องไปที่เดียวถางเฮิงบ่ได้ทักที
ยอดนี่เดี๋ยวนี้ว่าแต่ชิมันไปทางนี้
ไอ้จวกว่าแยกของไผของมันอ่ะเอ้า
มันไปน้ำกันนั่นแหละ มันยาวๆนะของตัว ไอ้อ้วนเอ้ย
มาสิเนี่ยบ้องไอ้ชัวนี่เบิก
เอาแล้วเด้
เฮ้ยไปเริ่มแข่งกันเฮาบัด
ว่าไงได้มันบ่ลงเลยมีเกือบ
อุ้ย
เกือบจะใช่ดอก
ยัง
ฮะ
ย่าน
ย่าน
ย่านยังอีก
ย่านยัง งูนี่ช้ำแข้งนี่เพิ่นเห็นบอกป้านะป้างูช้ำแข้งนี่ บอกตัวอย่างอยู่งูช้ำไหน
เก่ง
ช้ำแข้งนี่
โอ้ย
ปั๊บมายัง
ปั๊บ
ปั๊บมายังเออปั๊บบักชีพ
ได้อีกแล้ว พี่ได้อีกแล้ว
อ่ะเราคือเก่งแท้นี่ปั๊บบักชีพแล้วเด้อ
ปั๊บเจ็บ
เออ
เดือนน่ะ
น่ะเออพี่พี่เอ้ยได้ไหมเด้อ
ปั๊บเจ็ด
ตัวน้อยแท้น่ะวิ
ตัวน้อยนะ
เอาออกแล้วดูตัวน้อยน่ะปล่อยลง
โคตรไหนนะ
ถ้าเบิ่งเด้อเอ้ยนี่เฮ็ดเด้อเอ้ยนี่เฮ็ด
ของเจ้าคุณ ของเจ้ามันคุณ ปล่อยลงมือนะ
เอาตัวนี้แล้วนะทำแขนเนาะนี่
เอาตัวใหญ่ๆเด้อ
อันนี้นะตัวของเฮาและตัวนี้อันนี้ของมอเตอร์
ปั๊บมาคลิป เออถ้าปั๊บมาคลิปให้นี่เด้อกับเตอร์เด้อ ดินเนอร์ระวังเหนียบหนามไปลูก ลุงจอยเราเครื่องจักรเราเพเราบริมาทางหญ้าอีก
อ่ะตุกละตุกเลย
<laughs> มันตัวน้อยไอ้จัวเราปล่อยเด้อ
ของเตอร์เด้อ
ให้กินให้กินของห้างเด้ออยากกิน มาเบิ่งให้คือมันตัวกัน
เหงื่อชิเบิดเลย
นี่ได้ได้นี่โอ้
ว้า นี่ได้เด้นี่ นั่นแหละมันเฝ้าดึงเพื่อ
เออแล้วว่าคิดตากันเลย
เออ ปล่อยมันกินก็ได้สิ เด้นั่นแหละตัวใหญ่นะฮะโอ้
หมาในเฮานี่เฮาหมานี่เฮา
เฮ้ยเม็ดแล้วก็มานะวะ
อืมมันหักสิมานั่นแหละของเนี้ยมันมาตึกคือเตอร์ได้เลย เออนี่ยังไม่ได้อยู่ลูกนี่ยังไม่ได้อยู่
ว่าอันนี้มันก็ได้เอาเม็ดแค่ง่ายเลย
นี่ชูๆนี่ชูๆ
คิดได้ปะ
ปั๊บบักชิบว้าย นึกว่าตัวใหญ่นี่นี่เว้ยน่ะ โอ้ยวีขึ้นมาโหทองช่างนี่
ของเฮาได้หกตัวเลย
ไปหาง่ายบนไม้ดีกว่าบ่ชมประกอบอยู่บ่ดีไป
คนเก่ง ของเฮา
ผู้ชมประกอบ
อันนี้ ของเฮาอันยังขี่เดียวตัวเดียวได้หกตัว
อ่ะนี่นี่นี่มันแต่งขึ้นอันนี้
เจ้าได้จังตัวละจ้ะนะ
เกี่ยวอะไร
เจ็ดตัวแปดตัวแล้วกัน
น่าหนูฮักกันชิช้ำเจ้าเด้อเด้
เสียงดังแน่พี่น้องเอ้ย
กันได้ปลายเห็นว่ากันดึงเอา
สนั่นพันพืช
รับหลังอย่ารับหลังอย่ารับหลังดึงเอาคือกัน
ปั๊บปักชิบบ่หรือ บอกไอเตอร์ดูไอเตอร์ปั๊บมายัง
ปั๊บเจ็บ
เออปั๊บชิบวินปั๊บชิบมาได้เตอร์
บ่
ปอบชิมไป
แต่มาคือ
มันชิ
ยังบ่ได้
ว่าเอา
รุดเลยเนี่ยมันเบิดเลย
จักตัว
ไปบ่ได้
ตัวบ่สู้รู้อีกวะ มุดกัดบ่ลูก เออมุดกัดมองได้บ่ฮะเต้นตอบจังนี่ ใช่
มุดกัด
มุดกัดบ่โอ้แม่เบิ่งให้บ่อ่ะได้อีกแล้วโหไอเตอร์ได้เลย
นี่ครับได้กันอะไรโอ้
ปั๊บบอกชิม
ของมอเตอร์ใหญ่ช่ำ
เตอร์ตัวใหญ่แท้เตอร์
แล้วบอกของมอเตอร์ใหญ่ช่ำ
เดือดด้วย
เตอเตอตัวกดนั่นได้เตออย่าเฮ็ดจังซั่นเตอ
เต้นเลย เต้นตอดบ่ดิ เต้นตอดบ่ตอดจ้ะบ่ เต้นตอดได้ชื่อน่ะ
เบ็ดเนี่ย
แม่นบ่เต้นบ่ฮะบ่ฮะแม่เบิ่งนี่ เบิ่ง
โอเค
มุดว่าแต่อันนั้นแตนก็มุดว่ามา
ขาบ้องปั๊มมักชิ
นี่เนี่ยไอ้แตนตอดเตี้ย แตนตอดค่ะมึงให้แม่พาไปเบิ่งไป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 มันมันกกผ้ามันจักเบิ่งฮะ อยู่อยู่นี่แหละอย่าให้อย่าให้อย่าให้ ไปไปเบิ่งไป
ลงไปอยู่
วินอยู่นี่รออยู่ไปใช่เด้อ ไปไป ใช้มันมองอยู่มองไรดิน เสื้อแตนอยู่นี่จักดินบ่แตนตอดขาเชื่อดินเพื่อนเอา ใช่
มันยังใช้ปักปะจัก
บ่มันก็มีหอยมันอยู่บ่ อ้าวมึงเห็นไปอุ้มน้องไป
ไอ้เบิ่งหั่น
เออ
อ้าวตัวน้อย
ตัวน้อยปล่อยแล้วลูกนี่วิ
เฮ้ย
มันสิอุ้มน้องไปใส่บาทนี่
วัดมา
อ่ะให้ไอ้จัวบ้างแน่ต่อยต่อยบ้าง ป้าป้ามามาป้าอุ้มนี่ป้าอุ้มวินนี่
ทิมโยทิมโยวินน่ะ ทิมโยวินน่ะ
มันบ่ถือเกิดมันให้กันอุ้มได้หมอนี่นะ
ไอ้เบิ่ง
มันแดงน้ำขาเลยดิ้
โอ ยคือดิ
พื้นขาคนนี้เลย
เมียมึงง่ายนะกัดนี่นะกินนี่นะ
ขาเบิ้ง
เดือกินนี่นะ
อี
ให้ตัวเห็นอยู่นี่น้ำมัน
ป้าป้าป้าแม่พาเมื่อป้าหายจั่วเมื่อหลังเด้อ เออโอ้ยอุ้มหมอเถ่าเลย ไปไปไปดุงเลย
ได้สามกันได้หก
เอามันมันมันเด้อไปไป
แม่
กกหมากชมพู่เฮ้ยฮะ
ไปตุ้ม
เออไปทำมือทายาน้ำตุ้ยปะ เป็นตุ่มใหญ่เลยแตนตอดขา มุดดินหรือแตนนั่นแหละเพราะว่าช่วงเบิ้งหน้ามีมุดดินกับแตน มาขี่หลัง ก่อนเด้อก่อนเด้อ ตายด้วยวันนี้ทั้งสองคน เอ้ยให้บิน บินย่างอะนะ เออเออจบตา มาให้บินมาป้าเจ้าหาเมื่อได้บ้างมากินเด้อเด้อ เอ้ยกอดคอ เฮ้ยมา พี่น้องพี่น้องเอ้ยกอดได้ลูก เอ้ย ป้าดิเด้อ อู้ วิน วินเดี๋ยวบางทางนะเออมา เฮ้ยใช่ใช่ใช่ อีดอกกระดาแล้วอีดอกกระดาเลยนี่ โอ้ย โอ้ยยังมายังมายังมาได้ปะลูก ไปลุงเอ้ย ลุงจอยแล้วยังมาตัดหมองนี่ให้รถมันหกว่ะดิ เออ ฮึบ ฮึบเออไปได้อยู่บนนี้ ไป วินจากโลวินบ่ แขนป้าจนสิฮักวินนี่ ไป ยัง เออ เออ เฮ้ย ทางวินเลยฮอดฮอดสวนย่างเด้อบัดนี้เด้อฮอดเฮือนแม่ตัวเด้อ เมื่อย เมื่อย ป้าลุงเอ้ยเสียงดังเลยเด้อนี่เนาะแมงเชื่อกับห้องใช้กล้องครับไปไปดิ เออ ไปย่างไปดิ โอ้ย ส่งป้าจนสะดุดไปโอ้มก็ย่าลูกมันทำกันแล้ว เจ้ากับน้องทำกันแล้วมีแต่พากันล่มนะ โอ้ยดินมาเบิ่งดิดิน ไปเบิ่งไปเข้าไปเบิ่งขึ้นใช่เบิ่งมึง
เฮ้ยบ้อง
เอาคุยตาลากแค่บัดนี้
บ้อง
วินไปเบิ่งดูวิน อ๋อตัววิน เอาหน่อยนี่เดียวสูงกว่าได้ดิเนี่ย นี่ได้วิน
นั่นนั่นนั่น
นี่ นี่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 
ระวังกระโดดชนะได้
โอ้ตา เฮ้ยมันกระโดดจะตายเลย เฮ้ยเห็นว่าวิน เล่นเล่นไม่ใช่กระโดดครับครู
กูไม่ตายเลย
มีเนี่ยหน้าตาใช้มองอยู่
ก็
ไปได้
ก็
โดดใส่คอ เอาไว้ไว้เอาเมื่อได้พ่อคนงานพอนี่ ฮะเมื่อไว้แท้
ชื่อยาสูบไหม
ฮะ
ชื่อยา
ไปรถ
คือหลายขั้นตอนเลยวะ
หลายขั้นตอนแล้วเพิ่นมีหลายระบบบ่ <laughs> บอกให้เพิ่นใช้ระบบมันรีโมทเด้อบัดนี้ ไปคนงานไปหาซื้อยาสูบลงกับเมื่อป้าน้องดิน ไปไล่บอกมันจะกัดคอเลย
ใจเงียบ
จับแขนจับแขน
บ้อง
เออบอกไปบอกมาอีกนะ
บ้องก็
บอกว่า
บ้องก็อย่าง
โอ้ยใส่จากอุ้มเนาะ เออกึบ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 เออ เออ อืมอืม อุ้มยังซ้ำกันเลยดุซ้ำกันแล้วไปไปไปท่ายาน้ำไปตุ้ยไป แข้งนะไปท่ายาไป
นั่งมัน
อืมไปตุ้ยแตนต่อร้านเฉียวไป อืม ฮอดเทือนนะจุงแค่นะ ให้บอกตุ้ย ท่ายาเขียวใส่ขาลิ้นนะแตนต่อ ตักแตนต่อหรือว่ามุดลิ้นนะปะจ๊ะ อืม วินไปบอกอันวิอินอันนั้นวิน ไปบอกแม่อินดูว่ามันยังนะกระดึบกระดึบนะขึ้นไป ลูกอีนายนี่ เฮ้ย
มาดีเพิ่นอยากกินข้าวแน่เนาะ อยากกินเฮือนก็แบ่ง
ไปไปไป ยังกินได้นะเขาเขาตึกปลาอยู่ หาตึกปลาหาตึกปลาเอาเพิ่นกินข้าวไปในพี่น้องเอ้ยเจ้าก็บอก เออมาท่ายายมาดินมาท่ายายมา